อู้ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับผม ครับ ขอบคุณ นะครับ อาจารย์สมปองนะครับ ที่เอิญใส่เอิญหาโชคประดิษฐ์ ฟาร์ม ครับมาผสมพันธุ์ แล้วแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ โอโลโนครับจัดการแล้วแล้วครับ ครับจัดการแล้วโอโลโนขอบคุณเด้อครับ อาจารย์สมปองนะครับ ที่เอิญใส่เอิญหา ครับโชคประดิษฐ์ ฟาร์มมาผสมพันธุ์ นะครับ โอเคนะครับเนาะขอบคุณขอบคุณเด้อครับคุณหลายๆเด้อเอิญใส่เอิญหาโชคประดิษฐ์ ฟาร์มครับ ขอบคุณนะครับ อาจารย์สมปองนะครับ ที่เอิญ โชคประดิษฐ์ ฟาร์มมาผสมพันธุ์นอกสถานที่ครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากสมิสกรครับ สวัสดีครับผม